สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุขสุขคนพอๆกับยายบนคือเก่านะคะมื้อนี้ สายแล้วพี่น้องจะเที่ยงจะบ่ายแล้ว ยายบนกว่าจะเสร็จธุระ ตื่นขึ้นมาหลายอย่างหลายแนวจ้ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งหน้าตา เบิ่งหน้าตาเบิ่งบ่ได้พี่น้องเพราะว่าหยัง เมื่อคืนนี่นอนบ่หลับปวดหัวนะคะหลังจากที่ว่าไป สถานีวิทยุ 93.75 นะคะอำเภอประทายเมื่อวานนี่กลับมาช่วงแลงๆนะคะเพราะว่าออกจากรายการเสร็จเนาะก็คุยกับ พี่ๆเพิ่นนะคะแล้วก็ผอ.สถานีแล้วเพิ่นก็เลยให้ยายบนซอยแนะนำกันเปิดช่อง YouTube นะคะก็เลยซอยเพิ่นเฮ็ด ก็ กว่าจะเฮ็ดแล้วเนาะหลายคนมันก็หลายช่องพี่น้องบัดนี้ ยายบนออกจากประทายช่วงบ่าย 3:30เด็กน้อยเลิกโรงเรียนพี่น้อง ก็เลยไปซื้อของ ไปซื้อมักตูมแห้งซื้อกระเจี๊ยบซื้อน้ำตาลซื้ออาหารให้แมวนะคะซื้อของใส่ตัวเองนิดหน่อย ออกมา เกือบ 4 โมงแลง มาแวะตลาดนัดบ้านโคกกลางเมื่อวานพี่น้องสิบอกสู่ฟัง มันก็มีเรื่องที่ว่าแบบเสียวๆนิดนึง พอมาฮอดบ้านโคกกลาง มันมีตลาดนัดทางแยกเข้าบ้านยายบน ก็เลยไปจอดรถอยู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนั้นนะคะก็เลยไปข้ามถนนไปซื้อของ ไปซื้อผลไม้นะคะจะเอามาไว้แต่ใส่บุญข้าวสากหรือว่าเอามาไว้ถ้าไปวัดมื้ออื่นนะคะวันพุธเนาะมื้ออื่นเป็นวันพุธวันนี้ยายบนก็เลยข้ามไปก็เลยไปซื้อหมูนะคะไปซื้อหมูนำร้านหมูร้านนั่นนะคะร้านที่เพิ่นขายหมูร้านนั่นเพิ่นเป็น FC ยายอุบลพี่น้องเพิ่นเป็น FC ยายอุบลบัดนี้ ยายอุบลไปซื้อหมูเพิ่นโลนึง ไปซื้อหมูเพิ่นโลนึงแล้วบัดนี้เอาเงินให้เพิ่นเอากระเป๋าตังค์ออกมา ปรากฏว่าบัตร ATM บัตรประชาชนที่เจ๊บนใส่เป็นซองไว้เนาะ ซองใส่บัตรนะพี่น้อง มันมีสามบัตรอยู่ในนั้นมีบัตรประชาชนใบหนึ่งแล้วก็บัตร ATM สองใบนะคะสองธนาคาร หล่นอยู่กับร้านเพิ่น หล่นอยู่กับร้านเพิ่น เจ๊บนก็จ่ายเงินจ่ายหยังแล้วก็กลับมาบ้านโดยที่ไม่รู้ว่าบัตรประชาชนบัตร ATM เจ้าของหล่นอยู่นั่น เพิ่นก็เก็บไว้ให้เพิ่นเก็บไว้ให้เพิ่นก็เข้ามาเม้นในคลิปเจ้าของอยู่แต่ว่าคือเฮามาฮอดบ้านแล้ว ก็บ่มีเวลาเนาะบ่มีเวลาสิเข้าไปเบิ่งYouTube ไปเบิ่งคอมเมนต์ของ FC พี่น้อง เพิ่นเม้นเข้ามาบอกตั้งแต่สวยตั้งแต่เว้นเติบอยู่นะคะประมาณ6 โมงแลงแต่ยายบนมาเปิดเบิ่งน่ะเกือบเที่ยงคืนพี่น้อง บัดนี้ก็เลย อ่านเม้นที่เพิ่นเม้นเข้ามาคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่าคุณอุบลครับ อย่าลืมมารับบัตรประชาชนเอกสารของคุณด้วยนะครับที่ร้าน ขายหมูโคกกลางว่าซั่นฮึแม่นหยังน้อคือเม้นมาแบบนี้ อ๋อพออ่านไปก็เลยเข้าใจแล้วเม้นมา3ข้อความ3คลิปเลยเด้พี่น้องคือคลิปนี้แล้วก็เข้าไปเม้นคลิปนี้แล้วก็เข้าไปเม้นคลิปหลังแล้วก็เข้าไปเม้นอีกคือ3คลิป3คอมเมนต์แล้วเข้าไปเม้นไว้แล้วย้านเฮาบ่อ่านคือจั่งใดประมาณนั้นเนาะย้านสื่อสารบ่ได้ประมาณนั้น ยายบลก็เลย ลุกขึ้นมาเบิ่ง บัตรประชาชนซองบัตรประชาชนกับซองบัตร ATM เจ้าของพี่น้องปรากฏว่าบ่มีอีหลี บ่มีแต่ก็ดีใจอย่างหนึ่งก็คือว่าที่เพิ่นเม้นเข้ามา เพิ่นเป็น FC เฮาแล้วก็ยายบลก็เคยไปคุยแล้วก็ไปอุดหนุนหมูเพิ่นประจำนะคะอยู่หั่นเพิ่นเป็น FC ก่อนหน้าที่ ยายบลจะมาอยู่บ้านแล้วนะคะเพิ่นติดตามตั้งแต่ตาบิวยังบ่ป่วยจนตาบิวป่วยจนตาบิวตาย เพิ่นเป็น FC พันธุ์แท้ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เมียเพิ่นบ่ได้มาเมียเพิ่นบ่ได้มาขายของ เพิ่นไปเที่ยวว่าซั่นเพิ่นไปเที่ยววัดอีหยังบุเพิ่นก็เลยมาขายผู้เดียวก็ได้ถามเพิ่นอยู่ว่าแม่บ้านไปไสคือบ่ได้มาขายของนำ เพิ่นว่าแม่บ้านไปเที่ยวก็คุยกันอยู่เพิ่นก็สั่งหมูให้นำก็เลยอุดหนุนเพิ่น อุดหนุนหมูเพิ่นมาโลนึง มาฮอดบ้านก็มาเฮ็ดงานเจ้าของก็บ่ได้รู้ล่ะว่า เข้าไปนี่ออกจากร้านขายหมูแล้วเข้าไปอยู่ในร้านอัน ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนั้นเนาะซื้อน้ำ2แพ็คน้ำขวดเล็ก2แพ็คเอามาไว้จะใส่บาตรยามมื้อเช้า ก็เอาเงินจ่ายเพิ่นอยู่เด้ก็เอาเงินจ่ายแต่ก็บ่ได้เบิ่งอันช่องที่ใส่บัตรประชาชนที่ใส่ ATM อะพี่น้องมันว่างอยู่หั่นล่ะแต่บ่ได้เบิ่งแต่ก็ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอีกเยอะนะคะเพราะว่าที่เฮาไปทำหล่นน่ะมันไปหล่นอยู่กับ ร้าน FC ตัวเองนะคะพี่น้องถ้าเป็นคนอื่นก็บ่รู้ว่าเขาจะเป็นธุระ ไปแจ้งความเอาไปให้ตำรวจให้บ่นะคะมีแต่เขาสิเอาไปโยนถิ่มหรือบ่ก็สิ โอ้บ่อยากเว้าเนาะแม่นบ่พี่น้องบ่อยากคิดในแง่ลบปานใด แต่อันนี้ก็ถือว่าเพิ่นโอเคนะคะ ก็ซึ้งในน้ำใจเพิ่นอยู่ก็เลยส่งข้อความตอบเพิ่นไปนั่นล่ะนะคะตอบเม้นเพิ่นไปว่าให้เก็บไว้ให้นี่เด้อขอบคุณหลายๆถ้าบ่ได้เจอ FC หรือว่าบ่ได้เจอเจ้าก็บ่รู้ว่าสิได้ของคืนบ่ก็ต้อง มันจะต้องได้ไปเฮ็ดใหม่เบิดบัตรเราก็ต้องไปแจ้งความบัตรเสียเนาะไปแจ้ง แจ้งหายไป โทรศัพท์ ATM ก็ต้องไปอายัด ก็ต้องไปแก้ใหม่ไปเฮ็ดใหม่เฮ็ด ATM ใหม่ไปปลดอายัดไปโทรไปอายัดโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างแล้วก็เสี่ยงต่อการที่เขาจะพยายาม ค้นหารหัสเฮาแล้วก็ไปกดเอาเงินเอาหยังของเฮาจั่งซี้นะพี่น้องแต่อันนี้ก็คือสบายใจไปอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นเป็น FC นะคะไว้ใจได้เพราะว่าถ้าเพิ่นบ่ มีความจริงใจหรือหวังดีกับเฮาป่านนี้เพิ่นก็คงจะบ่เม้นมาบอกบ่หยังมาบอกพยายามติดต่อเฮาขนาดนี้นะคะพี่น้อง ก็เลยว่าเดี๋ยววันพุธจั่งสิไปเอาอันนี้คือเป็นเรื่องที่เฮ็ดให้ยายบุญตื่นเต้นแล้วก็ หวาดเสียวคิดหนักอยู่เมื่อคืนนี่ แล้วซ้ำว่าหนำบัดนี้อากาศมันร้อนแรงเนาะเมื่อวานมันร้อนแรงก็ไปย่างผ่าตลาดก็ร้อน มาฮอดบ้าน ฝนรู้สึกว่าจะแบบเหมือนกับว่าฝนสิรินเด็กยามแลงๆเมื่อวานนี่ ยายบลก็อาการบ่ดีล่ะ ปวดหัวเบิดคืนมื้อเช้านี่ บ่ได้ไปใส่ฮอดบาตรพี่น้อง ลุกบ่ไหวเลยมื้อเช้าปวดหัวตื่นขึ้นมาซัดยาไอ้เนี่ย ยาฟ้าทะลายโจรไป2แคปซูลแล้วก็กินกาแฟลงไป ไป ย่างเบิ่งบ่อหงบ่อหอยไปถ่ายน้ำหอยไปเฮ็ดหยังเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ไคแหน่บัดนี้ก็มาอาบน้ำอาบใน เอาของไปส่ง เอาปลาร้าบองไปส่งให้ FC แล้วก็เอา ส้มหมูแหนมหมูส่งให้ลูกนำก็ไปจัดการธุระเจ้าของ เรียบร้อยแล้วก็เลยมากินข้าวพี่น้องก็เลยมากินข้าว บัดนี้ ยายบุญก็เลยมา นั่งคิดว่า ถ้าเราบ่เจอคนดีบ่เจอ FC มื้อนี้เราจะต้องวุ่นวายอีกเบิดมื้อก็คือต้องไปแจ้งความไปเฮ็ดบัตรใหม่ไป โอ้พี่น้องบ่อยากคิดเลยตรงนั้นนะคะก็ถือว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เมื่อวานก็ไปจวดจ้าดหน้าไมค์นะคะไปพบพ้อพี่ๆร่วมสายงานร่วมทีมงานกันนะคะกับพวก PDJ ที่สถานีแล้วก็ไปพ้อกับผอ.นำนะคะเพิ่นก็อยากให้ยายบนกลับไปจัดรายการ เพิ่นอยากให้ไปกลับไปจัดรายการก็คือถ้า บ่มีเวลาจริงๆนะคะเพิ่นอยากให้ไปจัดเสาร์อาทิตย์มื้อละ2ชั่วโมงนะคะเสาร์อาทิตย์2วันก็คือวันละ2ชั่วโมง ก็ให้หาสินค้าไปโฆษณาแล้วก็ให้โฆษณาสินค้าให้เพิ่นนำจั่งซี้นะโดยที่เราไม่ต้องเช่าค่าเวลาจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ยายบนก็ยังบ่ได้ตกปากรับคำเพิ่นยังบ่ตกปากรับคำเพิ่นเพราะว่า งานของเฮาก็หลายนำนะคะเดี๋ยวเบิ่งเคลียร์งานเคลียร์หยังเบิ่งก่อนว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็อาจจะรับปากเพิ่น นะคะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ FC นะคะทั้ง YouTube นะคะขอบคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะที่เป็นกำลังใจที่ยายบนอัพคลิปลงไปเมื่อวานนี้นะคะการไปเยี่ยมสถานีไปทบทวน งานเก่าๆนะคะเก็บความทรงจำเก่าๆมาฝากพี่ฝากน้อง 2-3 คลิปเมื่อวานนี้นะคะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมให้นะคะเข้ามาชมเข้ามาเม้นเป็นกำลังใจให้กับยายอุบลนะคะบางคนก็บอกว่าโอเคยายคืออยู่กลับไปเฮ็ดอีกก็ได้กลับไปเฮ็ดโลดอิหยังประมาณนี้ก็คือให้กำลังใจนะคะก็ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้ยายอุบลก็จะนะคะเว้าความเก่านิดนึงนะคะของคลิปที่เฮาคุยกันเรื่องชีวิตของยายอุบลเนาะที่ไปเจอกับฝรั่งนะคะคอนเทนต์หัวข้อที่ไปเจอกับพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่ป่วยพ่อใหญ่เสียชีวิตยายอุบลเจอปัญหามากมายนะคะเจอปัญหามากมายที่เฮาบ่ได้จดทะเบียนเฮาบ่ได้เป็นเมียที่ถูกต้องเฮาบ่มีเงินเอาศพเราออกมาเฮาบ่มีสิทธิ์ทำศพของเราปัญหานะคะปัญหาหลายๆอย่างที่ยายอุบลทิ้งค้างไว้คลิปที่แล้วนะคะก็คือพ่อใหญ่เสียชีวิตเฮาเดินเรื่องนะคะขอสิทธิ์มอบอำนาจจากญาติพี่น้องของเราแล้วก็เงินบ่มีนะคะก็เฮาคิดว่าเฮาจะไปร่วมทำศพกับมูลนิธินะคะคือไปฝังศพหรือว่าฝังร่างที่ไร้วิญญาณของตาบิวนะคะให้เสร็จกับมูลนิธินะคะก็คืออยากไปร่วมตรงนั้นเฮาก็มาเว้าสู่ FC ฟังนะคะ FC ก็เลยซอยค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะคือการซื้อโลงค่าใช้จ่ายที่จะไปสมทบกับมูลนิธินะคะตอนแรกๆเฮาบ่คิดว่าเฮาจะได้เอาศพเราออกมาเฮ็ดแบบถูกต้องตามประเพณีโดยที่มีเจ้าภาพทำศพให้เด้พี่น้องนั่นล่ะอันหลักก็เลยมาบอกให้ FC ฟัง FC ก็เลยซอยเข้ามาเฮาก็เลยจัดการได้นะคะคือเงินก็พอที่จะไปเสียค่าโรงพยาบาลแล้วก็มาเสียค่าวัดแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆยายบนก็มาคำนวณเบิ่งแล้วว่ามันโอเคมันพอก็เลยบอก FC ฟังว่าตอนนี้เฮามีเงินพอที่จะจัดการกับศพตาบิวได้แล้วนะคะโดยที่บ่ได้ปล่อยทิ้งให้เราเป็นศพไร้ญาติถึงญาติพี่น้องเพิ่นจะบ่ซอยเหลือมาแต่เฮาขออย่างเดียวก็คือขอสิทธิ์มอบอำนาจจากทางญาติเพิ่นที่จะเอาศพเพิ่นออกมานะคะก็ได้ตามจุดประสงค์ที่เราต้องการนะคะตามเจตนารมณ์ที่เฮาต้องการอยากจะเฮ็ดศพให้เราแล้วงานศพก็ลุล่วงไปด้วยดีนะคะด้วยความร่วมมือร่วมใจจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่อนุเคราะห์หรือว่าสงเคราะห์หรือว่าสมทบนะคะมาในการที่ทำศพตาบิวช่วงในตอนนั้นเนาะในช่วงที่ยายบุญมีปัญหาตรงนั้นก็ลุล่วงไปด้วยดียายบุญก็เลย กลับบ้านบ่ได้ติดโควิดบัดนี้พี่น้องติดโควิดพอติดโควิด ก็ยายบลก็บ่ได้อยู่ซื่อๆนะคะบ่ได้อยู่นิ่งดูดายบ่ได้นิ่งดูดายนะคะพี่น้องก็คือพยายามคิดว่า เงินเหลือติดบัญชีอยู่นิดหน่อยนี่เหลือจากการทำศพของตาบิวแล้วนี่ เฮาจะมาต่อยอดแบบใดกับเงินก้อนนี้นะคะซึ่งเงินตรงนั้นมันเหลืออยู่ เกือบ 30,000 น่ะพี่น้องยายบลก็เลยเอา หมื่นกว่าบาทนึงเอาไปไว้ ในบัญชีนะคะเอาไว้ถ้าค่ารถ กลับบ้านคือจะเหมาเอาน้องแมวเอาของกลับมาบ้าน แล้วอีกส่วนหนึ่งยายบลก็เลย เอามาทำทุนนะคะไปซื้อไหม มาเฮ็ดผ้าพันคอ โพสต์ขายให้กับ FC กับเพื่อนๆก็ปรากฏว่ามีคนสนับสนุนมีคนอุดหนุนมีคนสงสารนะคะให้มา ก็อยู่ได้นะคะก็อยู่ได้เรื่อยมาก็จนว่าโควิดมันหนักๆเข้าไปไสบ่ได้เลยนะคะผ้าพันคอเฮาหลังๆมาก็คือออเดอร์ลดลงยายบลก็มาเปลี่ยน อาชีพมาเปลี่ยนการทำมาหากินใหม่ก็คือ เฮ็ดน้ำพริกเสริมขึ้นมาอีกนะคะคือเป็นน้ำพริก ปลาทูน้ำพริกแมงดาแล้วก็เป็น ปลาร้าบอง เฮาก็ หาวัตถุดิบนะคะ มาเฮ็ดแล้วก็มาโพสต์ขายก็ได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับการอุดหนุนจาก FC จากพี่น้องทาง Facebook ทาง YouTube คือเก่านะคะ ก็จนมีเงินต่อทุนมาเรื่อยๆนะคะจนอยู่ถึงวันที่20 มิถุนายนนะคะ หลังจากที่เฮ็ดศพตะบิวผ่านไป2 เดือนนะคะพี่น้อง2 เดือนยายบลยังค่อยได้กลับบ้านดิ พอกลับมาถึงบ้าน ทุกคนก็คือถามพ่อใหญ่เลาเป็นหยังเสียพ่อใหญ่เลา เลาเสียแล้วเลามีเงินทิ้งไว้ให้บ่เลามีสมบัติไว้ให้บ่ได้จักล้าน อันนี้คือเป็นคำถามแบบยอดฮิตจริงๆพี่น้อง มันเป็นคำถามที่เมียฝรั่งจะต้องโดนในกรณีเดียวกันกับยายบลนี่จะต้องโดนแบบนี้แทบจะทุกคนเลยล่ะแม่นบ่พี่น้องว่า ยายบลก็ตั้งสติตั้งหลักตั้งใจล่ะนะคะเพิ่นถามมาเฮาก็จะตอบไปด้วยความเป็นจริงนะคะจะบ่โกรธจะบ่เคืองจะบ่อิหยังก็คือ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายพี่น้องเฮาบ่อายในที่เฮาจะบอกออกไปว่า เราไม่มีเงินเลยนะคะแม้แต่เงินจะทำศพให้ตาบิวก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเพื่อนๆจาก FC ยายบลเว้าสู่ไทบ้านเพิ่นฟังญาติพี่น้องฟังเบิดเลยว่ายายบลบ่ได้มีเงินติดมือมาเลยในเป็นเงินส่วนสมบัติหรือว่าเป็นเงินส่วนของตาบิวนะคะเพราะว่า ก็บอกเขาฟังว่ายายบลบ่ได้จดทะเบียน เงินเกษียณยายบลก็เลยบ่ได้มันก็ตายไปกับเราคือทุกอย่างชีวิตของตาบิวจบทุกอย่างมันก็จบไปด้วยก็บอกให้เพิ่นฟังเนาะ บางคนก็อาจจะ สมน้ำหน้านะคะบางคนก็สิสงสารบางคนก็แล้วไป คือคนเฮาพี่น้อง คันยามมีเพิ่นก็ว่าดีคันยามบ่มีเพิ่นก็ซ้ำเติมนะคะ แต่คนที่เพิ่นจริงใจกับเฮาก็มีนะคะอันนี้ก็คือเป็นบางส่วนเนาะเอาก็ยกเว้นสำหรับคนเพิ่นดีเพิ่นจริงใจกับเฮาก็อันนี้ก็ถือไว้ ว่าเป็น บุญคุณเป็นพระคุณที่เพิ่นมีความจริงใจกับเฮาแต่คนใดที่เพิ่นบ่จริงใจก็ปล่อยผ่านไปนั่นล่ะพี่น้อง แรกๆเลยนะคะยายบลมากะคือโดนถามแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะซ่าแน่นะคะเริ่มจะซ่าแน่และยายบลก็ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินก็คือประกอบอาชีพตัวเองนะคะประกอบอาชีพตัวเองเฮ็ดกระจอกกระแจกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันใดที่มันเป็นรายได้ยายบลก็พยายามขวนขวายพยายามเฮ็ดนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายถึงจะมาอยู่บ้านเฮาบ้านไม่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อแต่อย่างอื่นเฮาก็ต้องซื้อก็ต้องจ่ายนะคะพี่น้องมื้อนึงบ่มีดอกว่าสิบ่เสียเงินมีนะคะเสียเงินแทบทุกวันได้เสียเงินแทบซุมื้อนั่นล่ะแต่ว่ายายบลก็คือ เฮาก็พยายามหาสิ่ง ที่มันพอจะเป็นเงินเข้ามา แลกเปลี่ยนกับสิ่งที่เฮาจ่ายออกไปจั่งซี้นะพี่น้องคือจะตั้งปฏิภาณไว้ว่าเราจะอยู่แบบพอเพียงจะประหยัดให้เต็มที่สิ่งใดพอซื้อก็สิซื้อสิ่งใดที่บ่พอซื้อก็สิบ่ซื้อจั่งซี้นะแล้วบางคนก็ถามมาว่ายายเงิน YouTube ที่ได้มาเป็นแสนน่ะ ยายก็เอาไว้ทำทุนไม่ต้องเดือดร้อนคือมันแม่นอยู่ค่ะพี่น้องเงินที่เฮาได้มา มันบ่ได้อยู่คงที่เด้จั่งยายบลมาต่อเติมบ้านจั่งยายบลไปซื้อท่อมาลงทุนเลี้ยงหอยเลี้ยงปลานะคะค่าใช้จ่ายทุกวันเรามีนะคะพี่น้องเฮาก็บีออกมาเบิกออกมาทีละเล็กละน้อยมันก็บ่ได้เหลือเท่าเก่านะคะแล้วก็ช่วง YouTube หลังๆมานี่มันบ่ได้เป็นก้อนแบบนั้นเด้พี่น้องมันอยู่ที่หลักพันนะเดือนนึงได้แค่หลักพันละนะไม่ได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนเพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นคนดังในโซเชียลเฮาบ่ได้เป็น คนที่มีชื่อเสียงทางโซเชียลแล้วเฮาก็บ่ได้มียอดวิวเป็นแสนวิวล้านวิวคือ ยูทูบเบอร์ที่เพิ่นดังนะคะอันนี้หลายๆคนก็คงจะเข้าใจอยู่ว่าถ้ายอดวิวไม่ได้มันก็บ่ได้นะคะเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นตามที่ความเป็นจริงของเราเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ได้เครียดได้อิหยังมากมายกับตรงนั้นนะคะได้เราก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเฮาได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนๆนะคะ ได้ความรู้สึกดีๆที่เพิ่นให้กำลังใจมาเวลาเราท้อเราก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจเราอีกมากมายนะคะมนุษย์ร่วมโลกหรือเพื่อนร่วมโลกหรือว่าญาติร่วม โลกนะคะถึงไม่ใช่สายเลือดแต่เพิ่นก็ฮักเฮาด้วยความจริงใจยายบลซึ้งใจตั้งแต่เพิ่นซอยมาซอยเฮ็ดงานศพตะบิวมาแล้วนะคะยายบลรู้เลยว่าคนเราไม่ใช่พี่ใช่น้องไม่ใช่สายเลือดแต่ก็มีความจริงใจฮักกันโดยเขาเอิ้นหยังว่าด้วยความจริงใจเนาะด้วยใจที่ คือมันเหมือนกับว่าสารเคมีคือว่า สารผัดว่ายายบลก็ได้เคมีของเรามันตรงกันถูกชะตากันสงสารกันจั่งซี้นะพี่น้องนั่นล่ะยายบลก็ซึ้งตรงนั้น จะไม่ท้อนะคะบางครั้งก็ ท้อแท้แต่ก็จะบ่ยอมถอยจั่งซี้นะพี่น้องจะสู้ต่อไปนะจะสู้ต่อไปสู้เพื่อชีวิตของเราสู้เพื่อคนรอบข้างสู้เพื่อทุกๆคนที่ให้กำลังใจยายอุบลนะคะ ถึงจะบางครั้งนะดูเหมือนร่าเริง ดูเหมือนแข็งแรงนะคะแต่ลึกๆแล้วนะคะมันก็มีบางมุมที่เราทำให้เรา เหนื่อยล้านะคะพี่น้องเหนื่อยล้าท้อแท้แต่ว่าเฮาก็ต้องฮึดสู้นะคะตราบใดที่หัวใจเรายังดิ้นอยู่เราก็สู้กันต่อไปถึงตาบิวหรือว่า พ่อใหญ่เนาะเราจากไปโดยที่ เราบ่ได้ทิ้งอิหยังไว้ให้เราบ่ได้ทิ้งสมบัติอิหยังไว้ให้เราแต่เราก็ยังทิ้งความรู้สึกดีๆนะคะตอนที่แกมีชีวิตอยู่แกก็ดูแลเราเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องเพราะว่าเราก็เบิ่งแยงเราได้ตาม อัตภาพล่ะพี่น้องเพราะว่าเราก็บ่ได้ร่ำได้รวยนะคะเราพอให้ได้เราก็ให้นะคะเราก็อยู่ดูแลกันไปเราจากไปความรู้สึกดีๆความดีที่เรามีให้เราเราก็เก็บความรู้สึกตรงนั้นยังคิดฮอดคิดถึงเลาอยู่ตลอดนะคะคิดฮอดคิดถึงพ่อใหญ่อยู่ตลอดบางคนก็ว่ายายปล่อยวางอดีตแล้วก็เดินหน้าต่อไปหา สามีฝรั่งใหม่นะคะ ถ้าอนาคตข้างหน้านะคะยายอุบลก็ไม่ได้ว่าจะปิดกั้นตัวเองนะคะบ่ได้ปิดกั้นแต่ว่า แล้วแต่โอกาสนะคะพี่น้องแล้วแต่โอกาส บางคนก็บอกว่าโอ๊ยอันข้อยเฒ่ากว่าเจ้าพู้นข้อยก็ยังหาได้ข้อยก็ยังได้อยู่เดะซุมื้อนี้ก็คือชีวิต โอเคแล้วนะคะได้คนเลี้ยงใหม่หยังใหม่จั่งซี้นะคะก็ดีใจกับพี่ๆนะคะดีใจกับพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่นเจอเหตุการณ์ตรงนั้นมาแล้วเพิ่นก็ ลุกขึ้นยืนได้แล้วชีวิตเดินหน้าต่อไปเพิ่นก็ไปได้สวยเนาะเพิ่นก็ไปได้งามเพิ่นก็ไปได้ดีนะคะยายอุบลก็ดีใจนำแต่ชีวิตของยายอุบลก็บ่รู้คือกันว่าชะตากรรมข้างหน้านะคะจะเป็นจั่งใดถามว่าอยากได้อีกไหมสามีฝรั่งนะคะก็ถ้ายายบลบอกว่าถ้ายายบลจะมีสามีอีกหรือจะมีคู่ชีวิตอีกยายบลอยากจะ เดินสายฝอนะคะพี่น้องอยากได้ชาวต่างชาติคนไทยคือจะไม่นะคะไม่นะคะ นั่นแหละก็ ขอบคุณนะคะฝากขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจมื้อนี้ก็มีเรื่อง มีสาระแน่บ่มีสาระแน่นะคะเปปะปนเปไปนะคะมารวมๆอยู่ในคลิปนี้ทักทายกับ FC นะคะยายบลจะไปทำธุระต่อก็คือซักผ้าให้เสร็จแล้วก็จะไป ห่อข้าวต้มเดี๋ยวยายบลจะเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงให้เบิ่งนะคะจะห่อข้าวต้มมัดนะคะ ห่อข้าวต้มมัดกับช่วงจะเป็นช่วงบ่ายๆแลงๆแหละพี่น้องต้มไว้นะคะมื้ออื่นเราก็สิได้ไป ทำบุญกันนะคะเป็นบุญกายศาสตร์หรือว่าข้าวประดับดินบ้านภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นบุญข้าวสากพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยติดตามในคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อยายบลขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณมากมายค่ะสวัสดีจ้า